สวัสดีครับ เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสปปนครนายกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ICT นายกพอดแคสต์ครับ ใน episode แรกนี้เราจะมาพูดคุยถึง แนวทางการขับเคลื่อน OBEC Content Center ประจำปี 2568 ของเขตเรากันครับ เราจะมาดูกันว่า สปปนครนายกของเรา มีแผนและเตรียมการสนับสนุนโรงเรียนในสังกัดทุกแห่งอย่างไรบ้าง หัวใจสำคัญคือการวางโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ให้ชัดเจน เพื่อให้การสนับสนุนส่งเสริมการใช้งาน OBEC Content Center ในเขตพื้นที่ของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นทิศทางเดียวกันครับ ประเด็นแรกคือ บทบาทของสปปนครนายกของเรา ทางสปปนครนายก พร้อมเป็นทัพหลังที่แข็งแกร่งในการสนับสนุนคุณครูทุกท่านครับ โดยเราได้ดำเนินการดังนี้ 1. นำนโยบายมาสู่การปฏิบัติ เราได้แปลงนโยบายจากสพฐมาเป็นแผนที่ชัดเจนและจับต้องได้สำหรับโรงเรียนในสังกัดของเราครับ 2. จัดตั้งคณะกรรมการ เพื่อให้การทำงานเป็นระบบและมีประสิทธิภาพสูงสุด สปปนครนายก ได้จัดตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ ขึ้นมาโดยเฉพาะ ประกอบด้วย 1. คณะกรรมการอำนวยการนำโดยท่านผอเขตครับทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและกำกับดูแลภาพรวม 2. คณะกรรมการดำเนินงาน ทีมปฏิบัติการหลักที่จะคอยจัดอบรม นิเทศติดตามและประสานงานกับทุกโรงเรียน 3. คณะกรรมการกลั่นกรองคุณภาพสื่อ ทีมสำคัญที่จะช่วยตรวจสอบและอนุมัติสื่อคุณภาพจากคุณครูในสังกัดของเรา เพื่อให้สื่อที่เผยแพร่ออกไปมีมาตรฐานครับ และ 4. คณะกรรมการคัดเลือก Best Practice เพื่อคัดเลือกผลงานเด่นๆ ของคุณครูและโรงเรียนในนครนายก ส่งไปประกวดในระดับประเทศต่อไป 3. พัฒนาและสนับสนุน เราจะจัดอบรมให้ความรู้กับคุณครูในการใช้และสร้างสื่อดิจิทัล รวมถึงทีมศึกษานิเทศของเราจะลงพื้นที่เพื่อนิเทศติดตามและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดครับ ประเด็นที่ 2 คือ บทบาทของสถานศึกษาในสังกัดสปปนครนายก เมื่อเราวางแผนสนับสนุนแล้ว พลังขับเคลื่อนที่แท้จริงก็คือโรงเรียนทุกแห่งในสังกัดของเราครับ จึงขอความร่วมมือจากทุกโรงเรียนในการ 1. จัดทำแผนของโรงเรียนนำแนวทางจากสปปนครนายกมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนท่าน 2. ส่งเสริมให้คุณครูใช้งาน สนับสนุนให้คุณครูนำสื่อจาก OBEC Content Center ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และที่สำคัญคือสร้างสรรค์สื่อของตัวเองเพื่อนำเข้าระบบ 3. นิเทศภายใน ท่านผู้บริหารมีบทบาทสำคัญ ในการนิเทศติดตามการใช้งานของคุณครู เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ สรุปง่ายๆก็คือ สปปนครนายก พร้อมสนับสนุนทุกท่านอย่างเต็มที่ ทั้งการวางแผน จัดทีม และให้ความช่วยเหลือ ส่วนโรงเรียนและคุณครู คือพลังสำคัญในการนำไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงกับนักเรียนของเราครับ สำหรับตอนหน้าเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคุณครูผู้สร้างสื่อ นั่นก็คือ เกณฑ์การกลั่นกรองคุณภาพสื่อ สื่อแบบไหนที่คณะกรรมการของสปปนครนายกจะอนุมัติ ต้องมีลักษณะอย่างไร อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ